สวัสดีครับ พบกับ PenRaf รีวิวนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวเคสของ DEVILCASE อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่น Guardian Pro 2 ต้องบอกว่าเป็นเคสอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจของ DEVILCASE นะครับ บรรจุภัณฑ์เป็นกล่องกระดาษสีขาวนะครับ บริเวณด้านหน้าก็จะมีโลโก้ที่บอกรุ่นว่าเป็นรุ่น Guardian Pro 2 ด้านล่างก็จะบอกรายละเอียดคุณสมบัติเด่นๆของเคสรุ่นนี้นะครับ เคสรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นจัดเต็มมาก ออปชันน่าสนใจทีเดียว ด้านข้างกล่องจะเป็นสีเทานะครับ บอกชื่อรุ่น มีหูสำหรับแขวนด้วย แล้วก็บริเวณด้านขวาจะเป็นตำแหน่งที่เราสามารถสไลด์ตัวกล่องออกมาได้ มาดูที่ด้านหลังกันนะครับ รุ่น Pro 2 จะเป็นเคสกันกระแทกที่มีสายคล้องนะครับ มีรายละเอียดของคุณสมบัติเด่นๆ อย่างเช่น มีขอบอลูมิเนียมอลลอยป้องกันเลนส์ มีปุ่มกดต่างๆนะครับที่เป็นอลูมิเนียมอลลอย ผ่านการทดสอบการกระแทกแบบ Military Grade เรามาเปิดกล่องไปพร้อมๆกันนะครับ จะเป็นกล่องสไลด์ออกด้านข้างแบบนี้นะครับ เมื่อเปิดมาเราก็จะเห็นเคสแล้วก็อุปกรณ์ประกอบที่มีมาให้เยอะพอสมควร สิ่งที่เราจะเห็นก็คือเคสกันกระแทกรุ่น Guardian Pro 2 นะครับ ที่เป็นสีม่วงอ่อนๆ มีอุปกรณ์ประกอบเป็นขอบมุมกันกระแทก แล้วก็สายคล้อง จะแตกต่างจากรุ่นทั่วๆไปก็คือบริเวณที่มีหูสำหรับคล้องสายนะครับ มีอุปกรณ์เสริมที่ช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนมุมกันกระแทกได้ง่ายๆนะครับ ในกล่องจะแนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์เสริมนะครับ ที่ใช้ช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนตัวมุมกันกระแทกในรูปแบบต่างๆ ตัวนี้จะเป็นสายคล้องที่ให้มา เรามาดูที่ตัวเคสกันก่อนนะครับ เป็นเคสสีม่วงอ่อนเรียบหรูดูดีทีเดียวนะครับ ผิวสัมผัสไม่ลื่นนะครับ ทำจากวัสดุคุณภาพดีทีเดียว บริเวณด้านข้างจะมีโลโก้ DEVILCASE ปุ่มกดต่างๆจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ที่พิเศษสำหรับรุ่นนี้นะครับ ที่เป็นรุ่น Guardian Pro 2 ก็จะมีขอบตรงบริเวณมุมที่มีการกันกระแทก รวมทั้งด้านล่างนะครับ ก็จะมีตำแหน่งที่เราสามารถที่จะคล้องสายได้ ช่องเจาะของกล้องหลังนะครับ ก็จะมีขอบอลูมิเนียมอลลอยเพื่อป้องกันการกระแทก เรามาดูที่ด้านในของตัวเคสกันนะครับ จะมีลวดลายที่ช่วยในการซับแรงกระแทกนะครับ โดยเฉพาะบริเวณขอบด้านในนะครับ จะเป็นลวดลายเมทริกที่ใช้เรื่องของการลดแรงกระแทกเวลาตกหล่น จะเห็นว่ามีลายเมทริกโดยรอบเลยนะครับ ยกเว้นบริเวณมุมนะครับ ที่มีการดีไซน์มาสำหรับการกระแทกในเฉพาะรุ่น Pro 2 เท่านั้น วัสดุที่ใช้นะครับเป็นวัสดุ TPU และ Composite นะครับ ซึ่งสามารถจับได้ถนัดมือทีเดียว ถ้าเราเทียบกับตัวเคสรุ่นที่เป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ รูปร่างจะใกล้เคียงกัน วิธีการใส่เคสรุ่นนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นเคสที่มีวัสดุที่มีความยืดหยุ่นพอสมควรนะครับ ตัวนี้เป็นเคสสำหรับ iPhone 14 Pro นะครับ เราจะเริ่มใส่จากด้านซ้ายนะครับ เป็นบริเวณที่มีปุ่มกดหลายปุ่ม ดันให้เข้าล็อกนะครับ แล้วก็กดมุมหรือขอบบริเวณด้านอื่นๆนะครับ ให้เข้ามุมเข้าล็อกเช่นกัน เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ จุดเด่นของรุ่น Guardian Pro II ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ที่มีหูสำหรับใช้ในการคล้องสายนะครับ มาดูบริเวณด้านข้าง บริเวณมุมต่างๆที่ใช้กันกระแทกนะครับ บริเวณช่องเจาะของกล้องหลังนะครับ ที่มีขอบอลูมิเนียมอลลอยที่สูงพอสมควรนะครับ เพื่อช่วยปกป้องตัวเลนส์ของเรา ขอบก็มีความสูงขึ้นมาจากหน้าจอเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ผมใส่ฟิล์มกันรอยที่หน้าจอนะครับ ตัวขอบเหล่านี้ทำให้เรามั่นใจในการวางเคสโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลัง ช่องเจาะสำหรับปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับ เจาะมาได้ขนาดพอดี สามารถใช้งานได้ครับ แม้ว่าเราจะมีนิ้วที่ขนาดใหญ่ สำหรับปุ่มเพิ่มลดเสียงที่เป็นปุ่มอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ก็ใช้งานง่ายทีเดียวครับ กดได้ง่าย ปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านขวามือก็คือปุ่มเปิดปิดหน้าจอใช้งานง่ายเช่นกัน เรามาดูช่องที่เจาะไว้สำหรับการชาร์จ iPhone นะครับ พอร์ต Lightning ไม่ว่าจะเป็น Third Party นะครับ หรือว่าจะเป็นของ Apple เองก็สามารถใช้งานได้ ยังคงมีบริเวณระยะขอบที่เหลืออยู่พอสมควรนะครับ DEVILCASE มีรุ่นที่รองรับ MagSafe นะครับ แต่ว่ารุ่นที่ผมมาทดสอบจะไม่รองรับตัว MagSafe แต่ว่าเราสามารถใช้ตัว MagSafe ของ Apple ในการชาร์จแบตเตอรี่ได้ เรามาดูวิธีการติดตั้งสายคล้องสำหรับเคสรุ่นนี้กันนะครับ ถ้าดูบริเวณขอบด้านล่างของเคสนะครับ จะมีตำแหน่งที่เราสามารถคล้องห่วงสำหรับตัวสายได้นะครับ นี่ก็คือสายที่ให้มากับตัวเครื่องนะครับ สายจะเป็นสีเดียวกับตัวเคสเลย เป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับ สายมีความยาวพอสมควร และสายตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะปรับระดับความยาวได้นะครับ จะมีตำแหน่งห่วงที่ใช้ในการปรับความยาวของสายตามที่เราต้องการ เราใช้ห่วงนะครับด้านที่เป็นวงกลมคล้องกับตัวสายซะก่อน นี่นะครับใส่สายคล้องเข้ากับบริเวณห่วงวงกลมซะก่อน คล้องห่วงทั้งสองด้านเลยนะครับเท่านี้ก็เรียบร้อย จากนั้นนะครับเราค่อยไปคล้องหูที่ตัวเคสทั้งสองฝั่ง เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ การคล้องการใช้งานก็ทำได้ง่ายเพราะว่าสายมีความยาวพอสมควรนะครับ เราสามารถปรับระดับความยาวของสายตามความเหมาะสมในการใช้งานได้ วิธีการถอดสายคล้องก็ทำได้ง่ายๆนะครับโดยการกดตำแหน่งที่ปลดล็อกสายคล้องออกเท่านี้ก็เรียบร้อย ให้ดูตอนใช้งานนะครับ ใส่เครื่อง iPhone กับตัวเคสเรียบร้อยพร้อมกับใส่สายคล้องด้วย วิธีการใช้งานก็ประมาณนี้เลยมีความแข็งแรงทีเดียวนะครับตัวสายคล้อง มาดูอุปกรณ์เสริมที่ใช้ในการเปลี่ยนมุมกันกระแทกกันบ้างนะครับ ปกติมุมของตัวรุ่น Pro 2 นะครับจะเป็นมุมที่สามารถใช้กับสายคล้องได้เราสามารถเปลี่ยนเป็นมุมกันกระแทกรุ่นปกติได้นะครับโดยใช้อุปกรณ์เสริมตัวนี้นี่เอง เรามาเริ่มจากการถอดตัวมุมที่เป็นสายคล้องนะครับใช้บริเวณด้านแหลมนะครับสอดเข้าไปแล้วก็งัดออกเท่านี้ก็เรียบร้อยครับแล้วเราก็ทำทั้งสองฝั่งนะครับสอดเข้าไปตรงหูแล้วก็งัดออกเบาๆเรียบร้อยเราจะใส่มุมกันกระแทกเข้าไปนะครับให้สังเกตขอบด้านล่างนะครับที่มีขอบยื่นออกมาตัวนี้จะอยู่บริเวณด้านล่างของซึ่งติดกับบอดี้ของตัวเคสนะครับเราก็ใช้วิธีดันให้ตรงกับล็อกนี่แหละนะครับถ้ายังไม่ลงล็อกดีเราสามารถใช้อุปกรณ์เสริมช่วยในเรื่องของการดันได้เรียบร้อยนะครับลงล็อกพอดีเราก็ทำแบบเดียวกันทั้งสองด้านเลยตรวจสอบความเรียบร้อยอีกสักเล็กน้อยนะครับตอนนี้เราก็ใส่มุมกันกระแทกทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะเหมือนกันทั้ง4มุมเลยนะครับเป็นมุมกันกระแทกรุ่น Guardian Pro II วิธีถอดมุมกันกระแทกก็ใช้ตัวอุปกรณ์เสริมนะครับบริเวณที่เป็นตะขอค่อยๆดันจากด้านนอกเข้ามานะครับเท่านี้ก็หลุดเรียบร้อยแล้วทำทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อันนี้ผมถอดออกมาทั้งสองด้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปใส่ตัวมุมกันกระแทกที่เป็นรุ่นห่วงคล้องนะครับ กลับไปในรูปแบบเดิม ซึ่งเราก็ใช้วิธีดันเข้าไปตรงๆนะครับ ถ้าไม่เข้าล็อกเราสามารถใช้อุปกรณ์เสริมในการช่วยงัด ให้ตัวมุมกันกระแทกที่เป็นรุ่นสายคล้องลงล็อกได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่าลืมสังเกตบริเวณขอบด้านล่างนะครับ ขอบด้านล่างจะต้องตรงกับตัวฐานของเคส จะลงล็อกได้พอดี เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ สามารถใช้ห่วงคล้องได้เหมือนเดิม ก็ถือว่าเป็นเคสอีกรุ่นที่น่าสนใจสำหรับเคสของ DEVILCASE นะครับ เป็นรุ่น Guardian Pro 2 ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ